สวัสดีจ้าพ้อเห็ดนางรมยักษ์ ใหญ่แล้วปานแล้วเนาะจ้ะแต่ว่ามืดแล้วเนาะสิพาฟ้าวเก็บแล้วกลับเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะมาเก็บนำกันเลยบัดนี้ Ooh, I hope you press it. I hope you press the recording. โอเค นี่จ้ะ ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะ มืดแล้วจังมาพ้อจ้ะ นี่ คันมาตัดก่อนนี่คือสิดอกงามเนาะจ้ะเนาะ หาเห็ดมันจังซี่เนาะจ้ะเฮา ลางเที่ยก็พ้อจังหวะพอดี ลางเที่ยก็ บานไปเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ได้เต็มถุงพอดีจ้ะ ไปกลับบ้านนี้กลับกลับกลับ สวัสดีจ้าพายางป่าเนาะจ้ะ ช่วงนี้ป่าเริ่มแห้งเนาะจ้ะ แต่ว่าบรรยากาศป่างามงามจ้ะ เป็นตาย่างคักนี่จ้ะ เดี๋ยวมาย่างป่านำกันเนาะจ้ะเนาะ มันจะป่าแห้งแห้งนึกว่าสิบ่มีหยังจ้ะว่าหันย่างเกือบ เหยียบเห็ดจ้ะนี่นี่เห็ดนี่ มันมึงสิ เห็ดป่าแห้งๆยังสิยังมีเห็ดหยังอีกแน่นี่จ้ะ เห็ดนี่ยังเหลืออยู่จ้ะ อันนี้แม่น เห็ดผึ้งเลือดเนาะจ้ะลางคนก็เอิ้นเผิกแม่มดงามๆค่ะ ยังเหลืออยู่จ้ะนึกว่าสิบ่มีหยัง พอป่าแห้งแห้งจ้ะ เดี๋ยวตัดขาจักหน่อยนะจ้ะเนาะ มีแค่ดอกเดียว ว่างั้นพ้อเห็ดเอ่อ หน้าแหล่อยู่จ้ะแต่ว่ากระดอกบ่ค่อยงาม ดอกแห้งๆจั่งใดบุอันนี้ดอกงามอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเลือดเกิดก่อนหมู่เด้อจ้ะ เกิดก่อนหมู่แล้วก็ ว่ายหลังหมู่นำ แกงแซ่บเนื้อแน่น ต้มโดนๆไปย่างต่อบัดนี้จ้ะ อันนี้อีกดอกห นึ่งค่ะ
Yes, yes, good, good, perfect. Uh, yes, yes, I can.
หน้าแหล่ยังเหลือมาอยู่นะจ๊ะ จะป่าแห้งหลายเห็ดแตก ปานดอกไม้ <laughs> งามดีคือกันอีกแบบหนึ่ง นั่นแหละยังมีอยู่จ้ะนี่ดอกหนึ่ง ติดกินไปหลายอยู่จ้ะ
Yes. Yes. Yes.
ดอกงามๆยังเหลืออยู่จ้ะ มีอยู่สามดอกหนึ่ง สองสาม เดี๋ยวเอาดอกนี้เนาะจ้ะเนาะ ดอกนี้งามดี
Turn right.
พากลับมาเก็บเห็ด นางรมที่เหลือไว้เนาะจะเป็นแห้งๆจ้ะ ลมแห้งบ่ใหญ่จ้ะ คิดว่าสิเก็บแล้วล่ะเพราะว่ามันบ่ยอมใหญ่เนาะจ้ะ กอนี่สิเหลือไว้อยู่จ้ะเพราะว่ามันน้อยโพด นี่จ้ะ น้อยเกินไปสิเหลือไว้เนาะจ้ะลมแห้งแห้งแห้ง นี่เห็นบ่จ้ะ เป็นแห้งแห้งบ่ยอมใหญ่เนาะจ้ะก็เลยสิเก็บ สิเก็บเลยเพราะว่า คันเอาไว้สงสัยสิแห้งเลยจ้ะบ่บ่บ่อัน คือสิบ่ใหญ่ดอกจ้ะเพราะลมมันแห้งหลาย นี่จ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวอีก บ่ยอมใหญ่จ้ะ ลมแห้งแห้งฝนมามา พุ่นฝนสิมาปลาย อาทิตย์สัปดาห์จ้ะ นี่จ้ะ คันสิถ่าพุ่นสงสัยสิแห้งถิ่มจ้ะมึงเป็นแห้งๆ อันนี้เก็บบ่ได้นะจ๊ะ เอาอันนี้ละกัน เอาไปใส่สิไปใส่ต้มยำกับเห็ดที่ ที่เก็บนางรมเก็บมา พอยามเขาแลงจ้ะเดี๋ยวสิให้มึงแต่อ่อนซ่อนอยู่แต่ว่า คุณสามีบ่ได้กด วิดีโอ ตอนเก็บเนาะจ้ะ โอเค อืม อ่ะ yeah.
เห็ดที่ได้มามื้อนี้เดี๋ยวสิเฮ็ดต้มยำนะจ๊ะ อย่างละนิดละหน่อยแล้วก็สิใส่เห็ดนางรมไปนำ ได้เห็ดนางรมมามื้อเดียวกันกับที่เก็บเห็ดนางรมดอกน้อยๆเนาะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้กดวิดีโอตอนเก็บ อันนี้มันเห็ดไข่มุก เห็ดไข่มุกสิลอกออกเนาะจ้ะ แล้วก็มีเห็ดผึ้งเลือด สิใส่ต้มยำ ส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดนางรมล่ะจ้ะ เพราะว่ามีเห็ดนางรมหลายเนาะ นี่จ้ะ เห็ดนางรมดอกอย่างใหญ่เลยจ้ะ เดินเชื่อแล้วจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เห็ดเห็ดบ่หลายเนาะจ้ะ ก็เลยเก็บเอามา แล้วก็อีกอย่างก็สดดีจ้ะนี่ สดดีดีแม่นตาอ่อนซ้อนบ่จ้ะ กอใหญ่ๆมันดอกใหญ่ๆจ้ะ เดี๋ยวสิเอาเฉพาะที่บ่มีเชื้อเดินนะ นี่ใส่ต้มยำ สดดีดีจ้ะ บ่คือยามที่แบบว่า ที่ฝนตกฤดูมันสิออกลื่นๆเนาะ อันนี้มันแห้งดีจ้ะ คิดว่าเหลือไว้สิได้กับเฮ็ดกับข้าวอีกมื้อหนึ่งอยู่ดอกคือจ้ะ มีอันนี้นำ มีผักชีหอมจากสวน แล้วก็มีพริกจากสวนนำจ้ะ แล้วก็สิใส่นางรมน้อยว่าหั้นเนาะจ้ะ ดอกน้อยๆจั่งซี้มื้อก่อนบ่ค่อยเก็บเด้อจ้ะ ปล่อยท่าให้ใหญ่ก่อน คราวที่แล้วลองเฮ็ดกับข้าวเบิ่ง ดอกน้อยๆแซ่บดีดี เลยติดใจเลยกลับไปเก็บ แต่ว่าลมแรงจ้ะมึง ลมแรงแล้วเขาสิเป็นบ่ยอมใหญ่แหมจ้ะ ก็เลยต้องเก็บ ท่าฝน เฮ็ดท่าฝน นี่จ้ะเดี๋ยวสิมาเฮ็ดต้มยำนำกันจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดต้มยำเนาะจ้ะ มาบัดนี้จ้ะ มาเฮ็ดต้มยำกินนำกันเนาะจ้ะ มีเครื่องปรุงก็มีเห็ดเนาะจ้ะมีเห็ดส่วนใหญ่สิเป็นเห็ดนางรมแล้วก็เห็ดที่เก็บมามื้อนี้เนาะจ้ะ แล้วก็มีไก่น้อย มีข่าตะไคร้หอม ผักชี มื้อนี้สิใส่ใบกะเพรา เป็นแต่งหน้าเนาะจ้ะแล้วก็มีรากผักชีมีใส่พริกแค่สองลูกจ้ะ แล้วก็มีเกลือมีปลาน้ำปลาเนาะจ้ะมาจ้ะมาเฮ็ดนำกันเลยบัดนี้มา ใส่หอมตะไคร้แล้วก็รากผักชีไปแล้วเนาะจ้ะ เกลือจ้ะ เดี๋ยวสิมาใส่ เนื้อไก่เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิทาให้ ให้เดือดสักกันเนาะจ้ะ ให้เนื้อเดือดสักกันเดี๋ยวยังสิมาใส่ เห็ด เห็ดพริกน้ำปลา ระหว่างถ่าให้ เนื้อสุกนะจ๊ะ เห็ดพริกน้ำปลาแซ่บๆนะจ๊ะ น้ำเดือดแล้วจ้ะเดี๋ยวมาใส่เห็ดนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เดือดแล้วใส่เห็ดใส่เห็ด อู้ เต็มหม้อเลยจ้ะย่างพุ่ง ล้นหม้อเลย ยี่สิบนาทีนะจ๊ะ อืมหอมมันจะหอมแล้ว เดี๋ยวสิเอาลงนะบัดนี้ นี่ใส่พริก ทอดจักหน่อยหนึ่งสิได้สีงามๆนะจ๊ะ น้ำปลาจ้ะ ถ้าให้สุกให้แซ่บแล้วก็ เสิร์ฟได้นะจ๊ะ เดี๋ยวใส่น้ำบักนาวนะจ๊ะ น้ำบักนาว อันนี้มัน ผักชีหอมจ้ะ แล้วก็ อันนี้มัน ใบกะเพรา บ่มีอัน แล้วก็พริกแห้งจ้ะ พริกขั่ว มาจ้ะบัดนี้ กินแซ่บๆนำกัน เสิร์ฟเนาะจ้ะ มาจ้ะต้มยำแซ่บๆ มาจ้ะ ยี่สิบนาทีพอดีจ้ะ มาจ้าแซ่บๆแซ่บๆนำกัน จ้ะต้มยำคันรสชาติบ่เค็มบ่ถึกใจ ก็ กินมีน้ำพริกเพิ่มนะจ๊ะมีน้ำพริก